ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็เอิ่ม จะมาเล่น ละครกันนะคะทุกคน เออเสียงเราไม่ได้เป็นไรหรอกนะ โอเคละครที่เราจะเล่นนะคะ ก็คือละครครครเราเล่นค่ะไม่ได้เล่นละครหรอก <laughs> แต่เราจะมาเล่นเกมเล่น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 เกมเฉยๆนะคะ เล่นเกมเฉยๆ นั่นก็คือคือเกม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  Roblox นั่นเองนะคะ เกม Roblox นะคะ เราก็จะเล่น map แต่งตัวให้ประทับใจนะคะ ปิ้วกดเข้าไปสิ Hey you what's your name What's your name เสียงไม่ได้เป็นไรหรอกค่ะ แต่แค่อยากตะโกนใส่ลำโพง เราก็จะไม่เข้าไปนะคะ เพราะว่ายังไง โอเคค่ะ โอเคค่ะ แต่งไม่ทันค่ะ เราก็แต่งไม่ทันนะคะ แต่งไม่ทันค่ะ ฮ่าฮ่าแต่งไม่ทันเนาะ ฮูลาฮูลาโยมเย่ฮูเลฮูเล วิเธอคนนี้ไม่ใส่รองเท้าหักคะแนนค่ะ อะไรอ่ะชุดรวมเหรอฉันไม่ชอบชุดรวมฉันไม่ชอบชุดรวม ฉันไม่ชอบชุดรวมเข้าใจไหม ไม่ชอบชุดรวมนะคะ สินข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ลายใจน้อ เสียงไม่เพราะแต่อยากร้องเพลงนะคะ <laughs> ที่โหลแน่เลยอ่ะ ที่โหลแน่ เลย ที่โหลแน่เลยอ่ะ ฮะ เอาดีๆ เอาดีๆ แต่งตัวแบบนี้ได้ที่หนึ่งเลยเหรอ เอาดีๆแกเอาดีๆ โอ้ my god ฉันได้ที่หนึ่งเลยเหรอ ฉันได้ที่หนึ่งอ่ะฉันแต่งตัวแบบนั้นอ่ะ ฉันคิดว่าฉันจะได้ที่โหลนะเนี่ย แก โอ๊ยฉันเป็นอะไรของฉัน เอา เอาดีๆฉันได้ที่หนึ่งจริงดิ แบบยี่สิบดาวอะถ้าใครเห็นอะยี่สิบดาวอะฉันอะได้ยี่สิบดาวอะโอ้ได้ที่หนึ่งเลย แกทำไมฉันได้ที่หนึ่งโดยที่ฉันแต่งตัวแบบ แบบไม่มีสีสันอะไรเลยอะโจทย์คืออะไรไม่รู้แต่งมั่วๆโอเคน่าจะได้แหละ แกจดบอกว่าอะไรอะเจ้ากับเขาสิมีปัญหาทุกคนโรงเรียนทุกคนไปทัศนศึกษาวันไหนหรอ ของเราอีกสองอาทิตย์ของเราจะไปสวนสัตว์เขาเขียวจะได้ไปดูน้องหมูเด้งนะฮะ เคยดูน้องหมูเด้งไหมใน ติ๊กต็อก ฉันเลื่อนไปทีไรเจอน้องทุกทีอะแบบฉันดีใจมากอะแต่ว่าครูฉันแจกตั้งแต่วันศุกร์แต่วันศุกร์วันศุกร์ฉันไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าฉันเป็นไข้ฉันก็เลยคิดว่าวันจันทร์ฉันจะไปขอใบไปทัศนศึกษากับครูชาไปจากหัวใจมันเกิดอารมณ์ให้ใจไม่หยุดสั่นไหวไปส่งไอทิ้งรวมจะเป็นใครเราแบบแต่งเป็นวัยรุ่นดีกว่าทุกคน เรามันวัยรุ่นเนาะทุกคนเนาะชาไปทางหัวใจมันเกิดอารมณ์ใจไม่หยุดสั่นไหวส่งไอที่มันเกิดจะเป็นใครโอ้โหยอุ๊ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเอิมทุกคนขอโทษทีนะคะ เย้ ใช่ไปทางหัวใจ อุ๊ยฉันไม่ชอบอ่ะฉันไม่ชอบกางเกงตัวนี้ โทษทีนะโทษทีนะคะ ฉันไปทางหัวใจมันเกิดอะไรแต่ไม่อยู่สมองสาวไอที่รวมจะเป็นใคร ก็ไล่ตัดทั้งเป็นหัวใจ ร้องถูกเปล่าเนี่ย ฉันไปทางหัวใจร้องถูกไหม อืมคนอื่นเขาแต่งแบบอลังการงานสร้างมากอะเธอ ฉันจะไม่ฟังโจทย์ ฉันจะไม่ฟังโจทย์ ฉันจะแต่งเป็นหลี โจทย์บอกว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ฉันขอแต่งเป็นหลี นี่ ผู้อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ หืม อยู่ อยู่หน้าตัวเองแท้ๆมองไม่เห็นอะ ซื้อยาปู โอ้โห อลังการมาก อลังการมากเธอ จะไม่มีชุดวิวไว้เธอได้ใส่ ไม่มีหวานวงใดให้เธอได้สวม ไม่มีงานเลี้ยง ไม่มีตัดเค้ก ไม่มีสินสอดแพงแพงให้เธอ ไม่มีการอวยพรใดๆสักใบ ให้เธอได้รู้กำหนด และเธอจะรักไหม ยังจะรักฉันไหม ความรักจนๆของคนคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีอะไรจริงๆนอกจากเธอ ร้องไม่เพราะหรอกเราร้องไม่เพราะนะทุกคน เออ ไม่ว่ากันนะ อ๋อ <laughs> เมื่อกี้ฉันแอ่นด้วย ฮะ อินเดียมากอะ มันแบบอินตาราเดีย อินตาราเดีย โอ้ my god <gasps> แบบ อลังการงานสร้าง เมื่อกี้นางบินกลับไปด้วย ฉันเห็น อ่ะ คนสุดท้ายแล้ว คนสุดท้าย ก็จะตายครับผม ฉันได้เก้าดาว อุ๊ย เกมบั๊ก โอเคค่ะทุกคนก็เกมบั๊กเรียบนะคะ อ่ะงั้นเราก็จะเล่นอีกแมป เดี๋ยวผมจะมาโชว์การเล่นโอวีให้ดูนะครับ อ่ะอ่ะ ดูดูการเล่นโอบี้ เอา ว้าวสวยจังเลย ทุกคนเราเจอเพื่อนตกลงไปด้วย ฉันเหยียบราชินี เหยียบราชินี ติ้ว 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 ไปครับผม ยูฮู โอเคงั้นก็พอแค่นี้นะคะวันนี้ วันนี้ก็พอแค่นี้นะฮะ บ๊ายบาย กดติดตามฉันไม่งั้นฉันจะไปเผาบ้านเธอ <laughs>